เอาเลยครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่ออกไปซื้อลำไยนอกโลกกันด้วยนะครับใครดูได้ก็ดูใครดูไม่ได้มึงออกก็ออกไปเลยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับผมมึงเห็นเป็นเกม Free Fire หรืออะไรกันยังไงอะครับผมทุกคนซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ได้ปลูกอ้อยไว้แล้วนะครับผมแล้วก็ ก็ไปจับหมามาด้วยนะ จะได้มีแบบพรรคพวก ก็ตามชื่อคลิปนะครับ คือเรามาลงเหมืองนั่นเองครับเราจะไปลงเหมืองกัน ทุกคนเราจะไปลงเหมืองกันนะฮะ ซึ่งเราต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับผมทุกคน เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมไปเตรียมอุปกรณ์แล้วก็นอนให้มันเช้าก่อนนะครับ pickaxe ที่เราจะใช้เป็น pickaxe หินนะครับผมทุกคนนอนแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ตอนนี้เราจะต้อง craft เป็น pickaxe นะครับผมเป็น pickaxe หินนะ ตอนนี้เดี๋ยวผมเก็บขวานมาก่อน pickaxe ที่เราจะใช้เป็น pickaxe หินนะครับผมเดี๋ยวผม craft แป๊บหนึ่งนะ เอาประมาณสัก สี่อัน แล้วเราต้องการ torch ด้วยนะครับ torch มาครับประมาณหนึ่งชุดนะ torch เราจะใช้ประมาณหนึ่งชุดนะครับผม craft มาแล้วครับหนึ่งชุด ปึ๊บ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  ครับมาอีกครับเพิ่มโอเค ไปเดี๋ยวเราไปลงกันเลยนะครับเราจะไปตะลุยเหมืองกันไปแต่เราเริ่มไปลุยกันเลยครับผมทุกคน นี่คือเหมือนที่เราจะไปตะลุยกันนะครับผมไปเราไปตะลุยกันเลยครับ เนี่ย ขุดตามสไตล์ของผมก็คือขุดสามบล็อกแบบนี้นะขุดสามบล็อกขึ้นแล้วก็ลงอย่างเงี้ย นะครับ พอเวลาตอนลงเนี่ยมันจะได้ลงเร็วขึ้นก็ได้ขึ้นเร็วด้วยนะครับผมทุกคน นี่ครับ เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวนึงตรงนี้มันเปิดเดี๋ยวผมวางบล็อกก่อนเออ เฮ้ย gravel ตก เฮ้ยเดี๋ยวนึงเมื่อกี้ผม วางท็อตไว้ตรงนี้นี่หว่า ขุดทิ้งครับ โอเคนะทุกคนตอนนี้ เราก็จะขุดลงไปกันเลย ปึ๊บ ชึบชึบชึบ ขุดครับปึ๊บ ชึบชึบ นี่มันจะมีดินตอนช่วงแรกๆหน่อยเพราะว่ามันเพราะว่ามันขุดใต้ภูเขาด้วยเนาะ ก็จะมีดินนิดหน่อยนะครับ ถ่านที่ผมก็เอามาจากภูเขาด้วยบางอันนะครับ นี่ ไปเดี๋ยวเราลงไปกันเลยครับเดี๋ยวผมเปิดแสงเยอะๆเลยแล้วกันนะให้เต็มไปเลยครับ ทุกคน เฮ้ย ทุบท็อตออก กูลงไป เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวันนี้เราจะเจอแร่อะไรกันบ้างไม่ไม่รู้ว่าจะมีเพชรหรือเปล่าถ้ามีเพชรนี่ก็คือดีนะครับถ้าเจอเพชรด้วยนี่ก็คือโชคดีมากๆสำหรับ part นี้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเกิดขึ้นใน part นี้และ คิดว่า อาจจะต้องมีการทำ อย่างนั้นขึ้นด้วยนะครับอุ้ยอุ้ยทุกคน หืม โอ้โหเมื่อกี้เดินลงมาอยู่ดีๆร่วงเฉยเลยนะครับผมทุกคนแต่ผมต่อทางก่อนอุ้ยโอ้โหเหล็กเยอะมาก แต่เดี๋ยวผมขอขุดทางไว้ก่อน หนึ่งคือผมจะต้องลงเหมืองแน่นอนครับเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนแบบเซียนเรื่องเกมนะคะแบบมองเห็นแบบรู้ จำทางจำจำดีอะไรอย่างงี้ไม่เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ ซึ่งผมเป็นคนที่ จำไม่ค่อยจำเลยนะจำทางไม่ค่อยได้ไม่ใช่จำไม่ค่อยได้หรอกจำไม่ได้เลยนะฮะ ประมาณถ้าจำได้นี่ก็นิดกระจิตนึงครับ นี่เวลาตอนเราไอ้นี่เราก็ นี่ได้ ไป เราจะลุยกันแล้วครับก่อนอื่นครับเหล็กครับโอ้โหเหล็ก ไปครับขุดครับ เหล็กก้อนแรกของแมปอืม นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะเจอแร่อะไรบ้างนะครับทุกคน มี redstone ไหมอย่างน้อยต้องอย่างน้อยผมต้องได้ lapis หรือ redstone นะครับ อย่างน้อยต้องได้เหล็กประมาณหนึ่งชุดนะฮะใน part นี้ อย่างน้อยต้องได้หนึ่งชุดครับเหล็ก ขุดกันเลยครับทุกคน ถ้าไม่มีนี่ผมก็ขุดลงไปต่อนะ ขุดครับ นี่ ถ้ามันตันผมก็ขุดลงไปต่อแต่ผมว่า น่าจะ เหมืองนี้น่าจะไม่ใหญ่มากน่าจะตันเร็วอยู่พอสมควร นะครับอุ้ยผมลืมเลยเรื่องอาหาร ลืมเดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปนะครับผมทุกคน นี่ ครับทุกคนนี่มาแล้วเหล็กเหล็กเหล็ก ขุดเหล็กครับขุดเหล็กอย่างน้อยต้องได้หนึ่งชุดอะ เหล็กเนี่ยขอเถอะขอสักหนึ่งชุดได้ไหม อย่างน้อยอย่างน้อยอะขอหนึ่งชุดนะ นี่ครับตันแล้วเรียบร้อยครับแต่ก็มีเหล็กให้เรา ก็ดีครับเหมืองนี้ถึงจะตันเร็วครับแต่มีเหล็กให้เราถึงสิบแปดก้อนนะครับ ในเมืองเดียว เมืองนี้นั่นเอง มาครับ เราขุดลงกันต่อครับ ตอนนี้ครับขุดลงกันต่อเลยครับชุบ ไปครับเดี๋ยวเราลงไปขุดขุดลงไปเรื่อยๆกันต่อนะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ดีๆจะไปแบบเจอลาวาหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แบบขุดลงไปกันเลยครับ แล้วสิ่งที่สิ่งหนึ่งก็คือที่ผมจะพูดนะคือผมต้องหลงเหมืองใช่ไหม แล้วคือผมต้องถ้าเกิดผมหลงอ่ะคือผมต้องขุดแบบดิ่งขึ้นไปเลยอ่ะ นี่คือทางที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ เป็นเป็นทางที่ง่ายที่สุดสำหรับการลงเหมืองแล้วก็ทำแบบขุดอะไรอย่างเงี้ยเราต้องทำอย่างนั้นนะครับ ครับทุกคน แล้วเราขุดลงไปกันเลย มันจะต้องแบบอย่าเพิ่งเดินไปก่อนก่อนที่ผมจะขุดตรงนี้เสร็จนะเพราะว่าอาจจะมีลาวาก็ได้นะครับเวลาตอนขุดแล้วเดินลงไปแล้วแบบเป็นลาวาอะไรประมาณนี้ ขุดครับขุด ปักท็อต ไปครับขุดลงไปอย่าเพิ่งเดินลงไปเผื่อมีลาวา ไปครับอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบ เดี๋ยวนึงคือ ถ้ามีคนถามว่ามันยังไม่ถึงไหนเลยไม่ต้องกลัวลาวาอะไรหรอก สำหรับผมนี่ผมคือผมกันไว้ก่อนเผื่อเราไม่แน่ใจไงเพราะว่าผมไม่ได้เล่นในคอมเล่นในโทรศัพท์เอานะครับก็ไม่แน่ใจว่า มันจะมีลาวาเมื่อไหร่นะ ถ้าใครรู้ว่ามันดูตรงไหนได้ผมก็ผมขอบอกไว้หน่อยหรือว่าต้องเปิดเป็นโหมดครีเอทีฟหรือว่าเป็นแบบราชาหรืออะไรอย่างนี้ก่อนอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ผมไม่อยากทำแบบนั้นผมอยากแบบสร้างแบบสดๆแล้วก็แบบเล่นแบบไม่ไม่ปรับเป็นโหมดครีเอทีฟหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมไม่อยากปรับไม่อยากปรับเป็นโหมดอะไรเลยคือแบบ อยากเป็นแบบอย่างเงี้ย นะครับ ตั้งแต่สร้างแบบมาอยากให้มันอยู่อย่างเงี้ยอะไรประมาณนี้นะครับ แบบ สิ่งที่ผมเกลียดที่สุดกับการลงอย่างนี้ก็คือ gravel นะครับ มันเป็นสิ่งที่ผมเกลียดมากที่สุดแล้วพลั่วผมก็จะพังแล้วด้วย ถ้าพลั่วพังผมก็จะต้องหลีกเลี่ยงจาก gravel ผมเกลียดมากเลย gravel เนี่ยไอ้ดินร่วนเนี่ยโคตรเกลียด ผมมหาเกลียดเลยนะ ผมจะต้องใช้วิธีทางวิธีทาง <laughs> ไม่ใช่เหนือไปไหน วิธีทางก็คือทำอย่างนี้นะฮะจะได้ ไอ้นี่เร็วๆ ขี้เกียจทำนั่นเอง ขี้เกียจขุดเพราะว่าพลั่วจะแตก นะครับ ไปครับขุดลงไปต่อ อย่างน้อยต้องเหล็กหนึ่งชุดอะตรงๆการลงเหมือง อย่างนั้นต้องเหล็กหนึ่งชุด ไปเราขุดลงไปกันเรื่อยๆต่อไปกันเลยนะครับทุกคน เฮ้ยผมจะปักทดทำไมวะ ครับทุกคน อย่างน้อยต้องได้หนึ่งชุดนะเหล็กอะ ไปครับ ขอเถอะขอให้เจอแร่ดีๆเหมืองดีๆมีเพชร ได้เพชรนี่ดีมากๆ แต่ก่อนอื่นเราจะต้องไปหา pickaxe เหล็กก่อน นะทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวเราจะลงไปกันเรื่อยๆถ้าได้ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยกันด้วยนะครับผมตอนนี้ อย่างน้อยต้อง มีเหล็กหนึ่งชุด นะครับ แบตผมมีห้าเปอร์เซ็นต์เองนะครับทุกคนตอนนี้ แบตจะหมดแล้วแต่ผมชาร์จแบตอยู่ ได้แน่นอนครับทุกคนเดี๋ยวเราขุดลงไปกันเรื่อยๆกัน เฮ้ยอะไรมันเห็นเป็นดินไม่ใช่ครับตาฝาด อุ้ยทุกคนอุ้ย ตกใจหมดนึกว่ามัน อะไรเฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคน ทุกคนเฮ้ยแต่ว่านึงผมเผลอเดินตกแล้วนึงตายแน่นอนตายแน่นอนทุกคน
เบิร์นโทเดส
อู้ทุกคนลามาหุย แน่แน่ ไม่เนียนนะจ๊ะ เรา เราอยู่ความสูงที่เท่าไหร่เรายังไม่แน่ใจไม่รู้ว่า มันมาแล้วมันมาแล้ว แต่มันยังไอ้นี่ไม่ได้ ฟาดไป ระเบิดไปสวย โอเค ทำมาระเบิดได้ครับ ตอนนี้ มันมีถ่านอยู่ตรงนี้นะผมอยากขุดอยู่นะเพราะว่า ผมเป็นคนเอาถ่านแล้วก็ ผมกลัวไม่ที่ผมไม่อยากขุดผมกลัวลาวาแค่นั้นแหละมันจะเผาผมหรือเปล่า ผมไม่อยากตาย ขุดก่อนก็ได้นะ นี่ไงน่าจะเจอเดี๋ยวผมค่อยขุดตรงนี้แล้วกันขุดตรงข้างล่างให้หมดก่อน เดี๋ยวค่อยขึ้น นี่ครับหนึ่งสองสาม เฮ้ยไม่มีว่ะตรงนี้ ชึบ ยังไม่มีครับ ผมว่าตรงเนี้ยมีแน่นอน ชึบโอ้ยยังไม่มีข้างล่างยังไม่มีข้างบนอ่ะ ข้างบนต้องมีมาแล้วไปครับตรงนี้ มีอีกครับแต่ขุดไม่ได้ครับเดี๋ยวตกลาวาครับ เดี๋ยวปิดแป๊บนึงนะ เนี่ยปิดก่อนปิดก่อน เผื่อตกครับเผื่อตกเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเป็นการอันตรายนะครับทุกคน นี่โอ้โหทุกคน ลาวาบ่อยังใหญ่เลยนะทุกคน นี่มีถ่านมีอะไรอ่ะเราเริ่มขุดกันเลยครับ ลุยกันเลยกับเหมือง ขุดเหล็กครับขุดเหล็ก ชึบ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  ขุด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  ได้เหล็กมาแล้ว เออเออถ่าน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 นี่ครับ ขุดถ่านครับขุดถ่านขุดถ่าน ไปเร็วเร็ว ถ่านเป็นอะไรที่ขุดนานมากๆครับ สำหรับผม ผมรู้สึกว่าถ่านมันก็ขุดขุดนานกว่า กว่าอย่างอื่นอีกนะผมว่า แต่ถ้าแบบเพิ่มเป็น pickaxe เหล็กเหล็ก อย่างเงี้ยทองขึ้นมาผมรู้สึกว่าเร็วขึ้นได้ดีเลยครับ แบบต้อง ต้องหานี่ เดี๋ยวนะผมปักท็อตอะไรอย่างงี้นะเอ้ยผมยิงธนูเฉยเออ ยิงธนูเฉยเลย ขุดถ่าน ขอถ่านหน่อยแล้วกันนะ ชื่อ pickaxe พังแต่เรายังเหลือ pickaxe อีกเยอะครับ อีกไม่เยอะหรอกสองอัน แต่เรา พูดไว้ครับอย่างน้อยต้องขออันนี้คือ ไม่ได้แบบสัญญาว่าถ้าไม่ได้คือแบบอะไรอะแบบมีบทลงโทษอันนี้ไม่มี ที่เรารู้คือ ลงเหมืองเนี่ยอย่างน้อยต้องได้เหล็กหนึ่งชุดกลับมา สำหรับผมถ้าลงเหมืองแบบ part ใหญ่อะอย่างน้อยแบบ ไอ้มันไม่เชิงเป็น part ใหญ่หรอกแต่ว่ามัน อย่างน้อยอะต้องได้เหล็กหนึ่งชุดนะครับ ตันหรือเปล่ารู้สึกแต่จะตัน แต่ไม่แน่ใจลองปักเขาดูก่อน รู้สึกน่าจะตันนะ แต่เราไม่สนใจ เดี๋ยวนะทุกคนตรงลาวาตรงนี้ผมอยากรู้ว่ามันมีอะไร หรือเปล่า ผมก็ขุดรอบๆดูก่อนผมอยากลองไปฝั่งๆนู้น ผมจะไม่ต่อบล็อกนะ ผมจะเดินผมจะแบบขุดบล็อกแล้วเดินไป เนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะมันมีอะไรไหม คือแบบขุดแล้วเจอเพชรไงเออ โชคดีไป นะผมวิ่งเกือบตกแล้ว ที่เผื่อเดินเฉย กาเวลอีกแล้ว ลงไปเลยลงไปในลาวาเลย น่าจะยังไม่ ถึงความสูงอันนี้มากครับ ว่า มัน ยังไม่แบบเจอแบบ redstone อะไรเงี้ยอย่างน้อยต้องเจอ redstone ก่อนสิถึงจะรู้สึกเริ่มมีเพชร ไปครับเดี๋ยวเราลงไปขุดกันต่อเลยครับทุกคน นี่ครับเดี๋ยวเราขยับมาอีกรอบหนึ่ง ครับเดี๋ยวเราขุดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆกันต่อครับทุกคน เราน่าจะยังไม่เจอเพชรนะใน part นี้อาจจะเจอใน part ที่สี่ part ที่ห้าได้ วันนี้ part ที่สามนะถ้าจำไม่ผิดนะทุกคน เดี๋ยวเราจะขุดลงไปถ้าเจอเพชรใน part นี้ จะดีใจมากนะครับทุกคนอู้ทุกคนถึง bedrock แล้วเนี่ยว่ะ ทำไมเราไม่เจอเหมืองเลยเดี๋ยวนึงนะ ทุกคนเดี๋ยวผม มา ขุดตามวิถีของผม ขุดเดี๋ยวแป๊บนึงเอ้ยเฮ้ยหยุดหยุดหยุดดิเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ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 เจ้าเจ้าลาวาเจ้าลาวาเจ้าหยุดก่อน อย่าพึ่งนะ เจ้าอย่าพึ่งนะเจ้าคงเจ้าคือลาวาตรงนั้นใช่หรือไม่ ถ้าจำไม่ผิดเจ้าน่าจะเป็นลาวาตรงนั้นนะ ใช้หินดีกว่า น่าจะเป็นลาวาตรง ตรงนั้นนั่นแหละครับตรงที่เราเจอเหมืองเมื่อกี้ ถ้าจะใช่นะครับ เดี๋ยวผมขอลองขุดดูก่อน นี่เฮ้ยทุกคนโอ้ยคนมันท่วมหนักมาก โอ้ ผมลอง ขุดขึ้นไปก่อนครับทุกคน นี่ครับโอ้โหทุกคนเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บอืม เกือบแล้วทุกคน แป๊บนึงนะ ผมจะขุดไปทางไหนดีทางนี้แล้วกัน ถึง pickaxe ผมจะพังแต่ผมก็ต้องขุดต่อไปนะครับทุกคน เฮ้ยเราเจอเราผมว่าต้องเจอเพชรแล้วแหละ น่าจะไม่เจอหรอกนะผมว่า อาจจะไม่เจอใน part นี้แต่อาจจะเจอใน part หน้าพามพาม เดี๋ยวเราขุดต่อไป เนี่ย จะเจอลาวาแน่นอน พูดไม่ทันขาดคำนะครับมาเลย เดี๋ยวนึงเดี๋ยวแป๊บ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 อุ้ยอุ้ยท่านผู้ชม อือหือลาวานี่มันแรงมาก อุ้ยอุ้ยทุกคนชึบ
เกือบตายใช่ไหม
เกือบอะ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนเหมือนผมเห็น redstone ข้างบนมันไม่มีเหมืองอะไรแบบไอ้นี้หรออยากเจอเหมืองอะ เฮ้ยทุกคน เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวนึงอือหืออุดก่อน อุดก่อนครับ หาทางที่ขึ้นไปหาลา จนต้นตอของลาวาไม่ได้เลยอ่ะ มันมีลาวาเยอะมากเลยตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าใช่ตรงเดียวกับตรงที่เรานี่หรือเปล่าเฮ้ยทุกคนเออใช่เดี๋ยวนึง มันต้องมีตัวตัวปลาดุกตัวนั้นแน่นอนครับเพราะว่าผมว่าอยู่ทำไมขุดหินช้าเนี่ย ต้องมีตัวปลาดุกออกมาแล้วแหละโอเคตาย
ตายละ
ใช่ ยังไงตรงนี้มาแล้วก็หายไป เดี๋ยวมันจะมาแล้วก็หายไป ตรงนี้มีไหมไม่มีมีครับตรงนี้มาแล้วฟาดครับฟาด เจอ lapis lazuli เจออะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไร lapis lazuli เหรอ จำไม่ได้เดี๋ยวเราขุดกันก่อนเลยครับทุกคน นี่แร่ lapis เป็นแร่ที่ดีครับเราจะเอาไป enchant ของได้ ชึบ ขุดครับขุด lapis lapis ขอ lapis หน่อย อุ้ยทุกคนอุ้ยลาวามาแล้วโอเค
โอ้โหเชี่ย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 
ขุดตรงนี้มีลาวาครับ
โอ้เฮ้ย เชี่ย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 ไม่ได้ไม่ได้ยืนตรงนี้ไม่ได้
หืม อุ้ยปลาดุกมาอีกแล้วมันปลาดุก
ไหนวะปลาดุกตรงไหนวะ
เออมันตีมันตีอืม
อ๋อ
เฮ้ยทุกคนโอ้โหปลาดุกปลาดุกมันออกมา ผม มันจะต้องมีอีกแน่นอนผมว่า หัวจะต้องมีอีกตรงนี้มี ตายครับ ลาวามันต้องโอ้โหก็ มัน ลาวามันอยู่ตรงนี้นะทุกคนแต่ว่ามันมีมันขึ้นไปมากกว่านี้อีกเหรอท่านผู้ชม มันต้องขึ้นไปมากกว่าไหนอีกเนี่ย
ถ้าว่าเขาเปิดไมค์แล้วแบบมึงพูดอยู่คนเดียวไง ว่า
เดี๋ยวผมดูก่อน เออ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย ฮะ
เละ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน ทุกคนคือลาวาตรงนี้เนี่ยมันจะทับหัวผมอุ้ยนี่ไง redstone ทุกคน อย่างน้อยบอกแล้วต้องเจอ redstone ครับแล้วก็ต้องเหล็กหนึ่งชุดด้วย ผมขออย่างน้อยเหล็กหนึ่งชุดได้ไหม ได้แค่ยี่สิบเก้าก้อนเองเหรอโหน้อยจัง เราขุด ต่อครับ เนี่ยครับถ้าปกติตัดนี่ก็ประมาณสิบห้านาทีไม่เกินยี่สิบนาทีก็ไอ้นี่นะครับ นี่ไง redstone เราจะขุดลงไปกันก่อนให้ถึง bedrock เหมือนเดิมครับ ขอให้อย่าเจอลาวาอีกรอบหนึ่งแล้วกันผมไม่อยากผมไม่อยากเจอลาวาเลยนะครับทุกคน ยังไง bedrock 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 ครับ bedrock ครับทุกคน pickaxe แตกแล้ว pickaxe pickaxe สุดท้ายครับ นะครับทุกคน มาเรามาเริ่มการหาสำรวจหาเพชรกันได้เลยครับทุกคน ตอนนี้ ไปครับ เดี๋ยวมาต้องใช้ตรงนี้ใช่ไหม เราขุดไปข้างๆกันเลยครับ แล้วก็เว้นสองบล็อกแล้วก็ขุดเว้นสองบล็อกแล้วก็ขุดนะครับ ตาม step ผมคือประมาณนี้ ครับขุด มา อย่างน้อยต้องเจอแร่สักทางหนึ่งนะครับ ผมจะหยุดตรงที่มันมีลาวานะครับ มีลาวาเมื่อไหร่ผมจะหยุดทันทีนะครับ มีลาวาปุ๊บหยุดนะครับถ้าเจอถ้าผมขุดแบบเนี้ยมีลาวาปุ๊บผมจะหยุดเลย นะทุกคน ไป เราจะมาดูกันว่าจะมีปืนอะไรนะครับเอ้ยไม่ใช่ อยู่ดีๆพูดว่าจะมีปืนอะไรเฉยผมได้ผมได้ยินเสียงคุณก๊อฟเล่น Free Fire อยู่ไงเออไปครับ <laughs> ถามเลยจะมีปืนอะไร เล่นไหมครับอยู่ถามว่าจะมีปืนอะไร เออ มาทุกคน ขุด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  ผมขอลองขุดตรงนี้ดูก่อนนะว่ามันมี ไอ้นี่ไหมนะ ชึบ เผื่อมีแร่นะครับทุกคน ขุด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  อยากได้เพชรมีเพชรไหมอ่านี่ไงครับ redstone นะครับทุกคน ลองขุดแถวๆ redstone ดูเผื่อมีเพชรนะครับ ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบ redstone เท่าไหร่เพราะว่าผมเป็นคนที่แบบ ทำวงจรไม่เก่งทำไม่เป็นเลยอะนะครับทำได้นิดหน่อย ก็แบบกระจอกกระจอกอะอะไร นะ redstone เดี๋ยวเราจะ เฮ้ยมันจะถ่านใช่ไหม ใช้ถ่านด้วยครับ ถ่านครับถ่าน เดี๋ยวผมขอยังไม่ขุดถ่านตอนนี้นะเพราะว่าเดี๋ยว pickaxe มันจะพัง แต่ถ้าเจอก็ขุดขุดไปก่อนแล้วกัน ขุดที่อยู่ขวางอยู่ตรงหน้า อย่างน้อยต้องเหล็กหนึ่งชุดซี่เหล็กทำไมไม่เจอเลย มันไม่มีเหมืองเลยเหรอ ไปหาอีกที่หนึ่งแล้วก็ได้นะทุกคน เผื่อมี นะครับ ขุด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  อย่างน้อยต้องผมบอกไว้ว่าอย่างน้อยต้องได้เหล็กหนึ่งชุดแต่ไม่เจอไม่ค่อยเจอเหล็กเท่าไหร่นะมีประมาณสามสิบกว่าก้อน เรียบร้อยครับ pickaxe พัง pickaxe หมดครับสามสิบห้าก้อนครับเหล็กไปเรากลับบ้านกันเลยครับผมทุกคน bye ท่านผู้ชมผมเดินมาอยู่ดีๆผมเจอซอมบี้ดักหน้า ดักหน้าทางมาส่งผมขึ้นมาอยู่ข้างบนนี่เลย สุดยอดครับ เฮ้ยมันมาได้ไงวะท่านผู้ชม คือ ผมเปิดทางไว้เหรอแล้วมันเดินลงไปเหรอ เหมือนมันเดินตาม ลงไปเหรอหรือว่าอะไร เดี๋ยวนึงนะทุกคนไปเดี๋ยวผมขอปลูกอ้อยแล้วก็ลงไปกันเลยครับทุกคน ตรงเมื่อกี้แบบมีซอมบี้ดักหน้านะทุกท่านผู้ชม คือมันมาจากไหนอ่ะ มาจากเหมืองนี้ใช่ไหม โอ้ถือดาบด้วย อืมต่อยครับต่อยครับตกน้ำไปเอ้ยตกลาวาไป อุ้ยเดี๋ยวนะ มันเอาดาบผมไปละทุกคน เอ้ยไม่น่าใช่ผมดาบหินนี่หว่าใช่ไหม เออใช่มันเอาดาบผมไป ทุกคนมันเอาดาบผมไป เออตกลาวาไปเลยครับ เนี่ยคือผมขึ้นมาแล้วมันดักหน้าผมพอดีเลยตัวนั้นน่ะ ไม่น่าเลยครับทุกคนเฮ้ยเหล็กตัวนี้ผมไม่ได้ขุดนี่หว่า โอ้โหไม่น่าเลย ไป เรากลับกันดีกว่าครับทุกคน เอาละครับทุกคนก็ขอตัวลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะ เฮ้หัวฟักทอง ทุกคน เงียบ